ใบลาทำงานแล้วผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมุมกล้อง GoPro นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะกลับมาในมุมกล้อง GoPro อีกครั้งตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายวันที่10 สิงหานะครับผม คลิปนี้จะมาใส่ไฟ LED ให้คู่หูนะครับ รถตอนนี้ก็จอดอยู่บ้านนะครับยังไม่ได้งาน นี่เท่าแก่ผมพ่อใส่ไฟ ถอด แล้วพ่อไปไหน ถอดนู่นนะ ก็ต้องถอดมาดูก่อนไงนี่ครับเป็นไฟที่ผม ได้สั่งมานะครับเป็นไฟ LED นี่เลยคู่หนึ่ง นี่ จะใส่แทนไฟเดิมของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนใส่แล้วนี่เวอร์ชันมันจะเป็นยังไงนะครับผมของเดิมก็เห็นกันอยู่นะครับว่ามันเป็นยังไงไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับนี่ของเดิม นี่ครับผม ของเดิมก็ประมาณนี้นะครับจากเป็นโคมหลอดนะครับเราจะเอาตัวนู้นยัดใส่เข้าไป น่าจะสวยขึ้นกว่าเดิมครับแล้วมารอดูแสงกันตอนกลางคืนนะครับ ขึ้นมาสตาร์ทปั๊มลมครับลมหมดเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ไม่ได้ คิดถึงมุมนี้ที่สุดเลยมีใครคิดถึงแบบผมไหมเอ่ยกล้อง GoPro ผมไม่ได้จับมาจะเป็นปีได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนไปทหารอีกพอดีมันมีเรื่องปัญหาเรื่องแบตนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งแบตมา4ก้อนนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้สักเท่าไหร่หรอกอาจจะถ่ายได้นานหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะต้องถอยหลังไปนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยน้องชายก่อนผมมาน้องชายมาล้างรถให้พ่อนะครับทีนี้ดินมันเปียกนะครับถ้าเราทำตรงนี้มันจะเลอะนะครับผมไปเดี๋ยวเดินโอ้โหยังปั๊มลมไม่มากครับเดี๋ยวเดินหลังไปหน่อยก็พอ เธอข้างหลังมีเด็กเหรอ เอาที่ว่าให้มันพ้นที่แฉะนะครับ <laughs> น้องร้องตามใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะออกรถ ไปจะเริ่มถอดไฟกันว่า ใส่แล้วจะสวยนั้นไหน มีจับกล้องนานครับ คนที่บ้านเยอะด้วยเขินนี่ น้องชายผมก็เพิ่งจะล้างรถไปนะก็เลี่ยมบ้างไม่เลี่ยมบ้างก็ตามสไตล์ของมันแล้วกัน เดี๋ยวเอาเสื้อเอาอะไรมาปูนะครับทำตรงนี้ เด็กก็เยอะเยอะ เสื้อไปไหนเดี๋ยวเอาเสื้อมาปู ตอนนี้ก็ได้มามุด อยู่ข้างใต้รถแล้วนะครับกับพ่อ ถอดน็อตช่วงล่างเสร็จแล้วเหลืออีกน็อต ถอดน็อตอีก6ตัวนะครับก็ถอดได้แล้วแต่ทีนี้มีปัญหาเรื่อง สายไฟนะครับที่เราได้ต่อ ไฟแต่งไฟซิ่งของเราทีนี้มันต้องตัด นะครับ ตัดเพื่อที่จะเอากันชนเวลาเรายกกันชนเนี่ยมันสายมันจะได้ไม่ต้องดึงกันนะครับ นี่พ่อเขารื้อใหม่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บใหม่อีกทีนึง ระหว่างการทำก็มีตัวเล็กโอ้โหทั้งสองคนเลย ไอ้กีตาร์เดี๋ยวมันมุดเอามาอีกแล้วเอา มันจะมาช่วยทำแล้วพ่อเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไล่สายไฟเสร็จนะครับเดี๋ยวก็ไปถอดน็อตข้างนอก ตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้ก็ยกทั้งกันชนออกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใส่ยังไงอะไรแบบไหนนะครับ
ถอดน็อตออกมาแล้วครับผมก็ทำการยกกันชนออกเลยครับผมเพื่อที่จะเตรียมใส่โคมไฟต่อครับ
ทำวุ่นวายจังเลยกับโทรศัพท์พ่อเนี่ยตอนนี้ก็ยกกันชนออกมาหมดแล้วนะครับนี่ชุดหน้าของเรานะครับพร้อมสเกิร์ตชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เดี๋ยวมาถอดโคมไฟตัวนี้นะครับ ถอดออกกัน นี่ เพราะว่าถอดชุดกันชนหน้านะครับออกไปก็รู้สึกว่าหน้ามันโย่งๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทราบกันนะครับผมจะมาดูปลั๊กเขาจะให้ปลั๊กมา2แบบด้วยนะครับ มีแถมมาเป็น น่าจะเสียบกับของเดิมนี่แหละแล้วก็แปลงเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนี่ก็จะเป็นไฟนี่สายไฟแบบนี้เลย มันจะมีทั้งหมด3หัวด้วยกันนะครับมีหัวขนาดนี้นี่แล้วก็หัวดำเป็นสีสีนะครับอีกหัวหนึ่ง นี่ครับไป ได้เวลา จัดกันต่อครับผม ตอนนี้ใส่เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะครับเมื่อกี้ผมกำลังงงอยู่ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับมันไม่เหมือนของเดิมมันมีเพิ่ม action มามันก็เลยเพิ่มขั้วและสายไฟมานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสำหรับคนที่เอาไปต่อเองนะครับเพื่อ งงแบบผมนะครับอันนี้คือ ไฟเนี่ยเขาให้มาอันนี้สามารถใส่กับกล่องเดิมได้เลยนะครับและไอ้สายเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ นี่คือสายไฟเนี้ยไอ้สองข้างเนี่ย เส้นนี้นะครับเราคือต่อเข้าไฟเลี้ยว ข้างแก้มนี้นะครับมันจะมีปลั๊ก2ตัวและไอเนี้ยคือไฟ daylight เขาเรียกอะไร daytime มันจะเป็นไฟที่แบบเวลาเราเปิดกุญแจอะตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยมันจะวิ่งนะครับแล้วทีนี้ มันต้องต่อเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับสองข้างเลยผมก็คิดว่าสายดินแต่ที่ไหนได้นะครับมันไม่ใช่นะครับ นี่เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวลองต่อเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกทีนะครับ
คัตเตอร์ไม่มีมีแต่กรรไกร
ด้วยที่ต้องต่อเข้ากับไฟเลี้ยวด้วยนะครับมันจะต้อง แกะแก้มด้วยตอนแรกคิดว่าไม่ต้องแกะคิดว่ากันชนชิ้นเดียวแต่ทีนี้ แก้มเรากิ๊บมันแตก มาถ่ายตรงนี้อ่ะตอนที่มือพี่แกะอยู่เนี่ย นี่ กิ๊บมันแตกนะครับเห็นไหม ไม่ค่อยได้ถอดมัน เดี๋ยวนะ อันนี้มันอ๋อปลั๊กอยู่นี่เอง มันก็ต้องเปิดกระจังด้วย เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปอะมีใครงงไหมผมรู้สึกว่าผมอธิบายเองแล้วผมงงเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูตอนในนั่นเสร็จดีฝ่าแล้วมันต่ออะไรแบบไหนอะเผื่อใครงงไปผมนะ เดี๋ยวมาเปิดกระจังหน้าเดี๋ยวอัดเอากระจังหน้าขึ้นนะ ดูไอ้กีตาร์ดิ เอาขึ้น ไม้ขัด อยู่ไหนวะ เพราะเราต้องแกะแก้ม เพราะเราต้องต่อปลั๊กกับไฟเลี้ยว daylight ของเขาใช่ป่าวะเนี่ยอันเนี้ย เพราะว่ามันต้องเสียบ อันนี้สีดำถูกแล้วนะ วันนี้ต้อง มาเสียบกับอันนี้ ใช่อะ ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับว่าสายไฟที่เขาให้มาเนี่ยมันไปเสียบตรงไหนผมรู้แล้วไอ้สองเส้นเนี่ยก็คือเสียบที่ไฟเลี้ยวนะครับปกติของเดิมมันมาเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นนี้ที่แก้มนี่อันมาถ่ายใกล้ๆ คือเส้นเนี้ยมันจะต่อเข้ากับอันนี้เห็นไหมเราแค่ถอดของเดิมออกนะครับแล้วเราก็เอาของใหม่เนี่ย ใส่นี่ มันเป็นคล้ายๆกับสามทางอีกทีอะเนี่ย แล้วก็เราก็เอาอีกอันนึงมาถอดที่ขั้วเดิมมันอีกอันนึงแค่เนี้ย นี่นะครับ เสร็จแล้ว มันเข้ากับปลั๊กเดิมนี่เองนี่สามทางดูดิโคตรง่าย คราวนี้ก็เหลือแต่ไฟ daylight นะครับผม นู่นไปถ่ายตะเคียดดิตอนนี้พ่อตาเขากำลัง ยุ่งอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะครับเรื่องสายไฟ
มีอะไรตัดเลย
ยายบอกว่าถ้าขี้แก๊ส
ไม่มีนะ
ยายบอก
เจระบะตัดเลย
ตอนนี้ตายจริงเยอะ
นี่
เอาเยอะตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ต่อไหม
เจ๊ว่ากำลังจะตาย
แล้วเขาไว้วันไหน
บอกเขาเลย ไอ้ปาน
ไม่ไว้ไกลยัง
บ้านเขาอยู่นู่น
ไม่ใช่วัดประชาราช
เอาพี่อะไรวะเนี่ย
ที่มันสวย
เดี๋ยวเอาไงวะเนี่ย
เธอพ่อทำออกไม่ได้
ไหน อ๋อนั่นหลอดไฟที่ใส่นั่นไง เอาเลย
เอาอะไรพี่
พอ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 
ยังไม่สุดทีอ่ะ
ลอง
ทำไมมันดึงใช่ไหม ดึงป่ะ
เอาลงเลย
ไปพ่อมันดึงป่ะ
น้ำแอร์ไหลเลย
มีต้องอย่าย้อนอย่างเงี้ย
หนา
ข้างบนนี่เลย
ลองยกขวดดูครับว่า เวลายกแล้วสายมันดึงหรือเปล่าครับนี่พอเก็บสายแล้ว อันนี้ก็ใส่แล้วนะครับสองข้างเหลือแต่เดินสายไฟแล้วก็เก็บสายไฟที่เป็นสายไฟเก่าๆที่ต่อไว้แล้วไม่ได้ใช้นะครับ
ยายดู
เนี่ย มานี่ลูกลองต่อลองดูเฉยๆ แล้วเดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อน
มันลงมารู้เขาตายไง
ฮะ ก็มันหล่นลงมาไง
เดี๋ยวลองเก็บมาดู
เดี๋ยวต้องรัดการนี้ก็ได้เนี่ยรัดการนี้นี่รัดเก็บอันนี้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต ต่อไฟก่อนไล่ไฟก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอน ต่อเสร็จอีกทีนะว่าไฟมันจะเป็น action แบบไหน นี่เดี๋ยวให้เถ้าแก่จัดการครับ เจ้าของโปรเจกต์ ยิ้มให้กล้องนะครับ <laughs> โอเคครับผมเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟ่เลี้ยว
นี ไฟเลี้ยวนี่ไฟอะไรเนี่ย
ไฟเลี้ยวไม่น่าจะตามทันนะ
อันนี้ว่าท่านนี้ต้องเดินไหม
ก็นี่เราเปิดไฟรีไง ถ้าเราไม่เปิดไฟรีอ่ะมันก็ไม่ติดเห็นไหมมันตามไม่ทันไงแต่ถ้าเป็นช้าๆมันจะแวบแวบไปลองไปปิดไฟรี พอปิดไฟรีปุ๊บมันตัดเลย เห็นไหม ถ้าเราต่อเข้ากับ สวิตช์กุญแจหรือว่าเนี่ย ไฟอะไรก็ได้ที่ว่าเปิดกุญแจปุ๊บแล้วมันทำงานอ่ะมันก็จะติด
มากีตาร์มา
แล้วต่อต้องต่อยังไงคะ
เนี่ยลองไฟนี่ดิ ต่อไปตัดหมอกแล้วพ่อจะติดไหม ต่อไว้ป่ะ อันนี้เปิดไฟหน้าหมดเลย อันนี้ไฟเลยนะ
มอนเอามาให้พี่เร็วเอามาให้พี่มา
เราเปิดไฟสูง
โอ้
<laughs> ถึงกับวิ่งหนีเลย <laughs> นี่แต่มันก็จะประมาณนี้นะครับเสียดายมันเป็นไฟเลี้ยวกล้องเร็วเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนกล้องแล้วก็ ให้มันวิ่งตามทันนะมันอันนี้มันตาม delay ไฟไม่ทันนะ delay ไฟเลี้ยวของเรา
ต้องซื้อกล่องที่ไหน
ไม่พ่อมีอยู่พ่อเปลี่ยนให้เขาตอนที่เขาขับ แรกๆเนี่ย
มอนมาเร็วมอน เย้มอนเก่งมาก มอนเก่งมากมอน
เป็นไงทีนี้ รู้ว่าสว่างกว่าเดิมแน่นอนดู ดูที่ของโปรเจกต์นะครับเดินชม <laughs> เดินดู
มึงจะตายอีกอ่ะ
กำลัง เล็งอยู่ครับผม ฮะ เดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวก่อน
โอ้แสบกับตา
ไปเดินสายไฟใหม่ครับผมมารอดูตอนเสร็จเลยดีกว่าว่า action มันก็คล้ายๆประมาณนี้แหละ
ไป อ่า
ไปยกใจมาช่วยนะครับ ทีนี้ไปได้ตรงนี้พ่อ เอาไว้ก่อนใช่ไหม ขึ้นก่อนเอาน็อตมาใส่ตรงนี้ ขันน็อตไอ้น็อตเข้ามาแล้วใช่ปะ นี่ใส่แล้ว ข้างนอกข้างนอกข้างนอกน้อง นี่
เอาใส่โทรศัพท์ไปใช้ได้ไหมใช้ในห้องอ่ะ
แต่มันเครื่องสุดลิ้นแล้ว
ใส่ชาร์จน่ะใส่ชาร์จพี่ออนนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็ยกกันชนใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ย สวยเหมือนกันนั่นเนี่ย
ว้าว
ไม่ต้องไปไล่ยิงน็อตดูดิ
ว้าวว้าวว้าว
อัดปิกาจังดิมาปิกาจังดิ ดูหน้าเต็มของมันนะครับ มันดูแบบ รถหน้ามาอีกหน่อยเลยเพราะว่าโคมันเก่ามันเหลืองแล้ว
โอ้ โอ
อุ้ย้
my god
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวใส่เสร็จอะไรเสร็จนะครับเดี๋ยวมาเปิดแสงแล้วไอ action ให้ดูกันนะครับ บล็อกเราโคตรแรงอ่ะ นี่ปล่อยไอ นี่ครับโคตรแรงเลยบอกให้ดู พอตามสั่งมาเอาไว้ทำรถพ่อมันยิงน็อตเบอร์27ใช่ป่ะ ไอที่เราทำลูกหมากกันอะ ยิงออกนะครับเนี่ย ใครสนใจนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าให้ใน TikTok นะครับเพื่อมันมี สนใจได้ไปกดสั่งกันต่อ นี่เอาใส่หน้ารถ นี่ก็ใส่ เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดไฟคร่าวๆให้ดูกันนะครับไปเลี้ยวไปสูงไปต่ำแต่ยังไม่ได้ต่อไฟนี่นะเวลาเปิดกุญแจปุ๊บแล้วไฟข้างๆเขาเรียกอะไรนะ ตัวเนี้ยคีย์สองคีย์เนี่ยที่มันวิ่งนะครับมันต้องเปิดไฟหรี่ด้วยไปเดี๋ยว มาดูกันเลย
ไปเก็บถุงพลาสติ
ตีจังอัด
ติดแล้ว
ฮะ ปุ๊บอันนี้ไฟหน้า ปุ๊บนี่ไฟเลี้ยว วิ่งมาวิ่งมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
เย้จังสวยครับ
น่าอีท
นี่ไปส่งไปส่ง เจ็ด
เราต้องไปใส่ใกล้ๆอีกไหม
ได้แล้วนะ
บอกเห็นเลยไกลๆอ่ะ บอกเห็นอยู่
มันก็สว่างอยู่นะครับ นี่ครับผม โฉมใหม่ของไฟ คู่หูเรา อันนี้ผมเปิดไฟสูงด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นไฟรี อันนี้นี่มีคิ้วด้วยไฟ LED สวยนะ มันใส่ได้พอดีเป๊ะเลย เฮ้ยอย่างเท่ ก็ตอนนี้เอากล้องดีเลย์ไฟเลี้ยวเร็วนะครับ ออกไปแล้ว เพราะว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟตรงเนี้ยมันวิ่งตามไม่ทันนะครับ มันไม่สวย นี่ยังไม่ได้ลอกไอ้นี่สีออกเลยเนี่ย โหสวยจัดครับผม นี่ ใส่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูตอนกลางคืนอีกทีนะครับว่าสว่างขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็น ของเก่ามันดูดิ <laughs> ของเก่าด้านซ้ายดูครับ โอ้โหยังเหลือง อันนี้เหลืองอยู่นะ ดูเห็นไหมนี่ของเก่าเป็นไงครับทุกคน เวลาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ มันก็สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ คล้ายๆไฟหน้าดูไอ้นี่เลยโดมิเนเตอร์อ่ะ นี่ ไปเดี๋ยวไล่น็อตยิงน็อตเก็บข้างล่างนะครับสเกิร์ต เดี๋ยวมารอดูตอนกลางคืนอีกทีครับผม นี่ให้ดูอีกทีนึง สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ อย่างชอบเลย ดูรถใหม่ขึ้นมาอีกหน่อย สนใจสามารถทักเฟซสั่งผ่านผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมได้ราคาแบบมาใส่เอง นี่ครับประมาณนี้เลยได้เดี๋ยวไปรอดูตอน กลางคืนอีกทีนะครับ ว่าแสงไฟมันจะ จ้าขนาดไหน เหมือนได้หน้าเหมือนได้รถใหม่เลยอะเดินไฟมาใหม่เนี่ย นี่ ปิดไฟเลี้ยวก่อน เสร็จ ตอนนี้ก็ตั้งไฟอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวพามาดูไฟตอนคืน อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ พูดไปทันจบ <laughs> ตั้งไฟหมดแล้วนะครับผมรีวิวแสงกันสักหน่อย ดีกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนไม่มีใครถือกล้องให้ เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เปิดจากไฟหรี่ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้พามาดูแสงมุมคนขับ ด้วย
น่าจะเย็บไปหา
แสงมันก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ติดมาแล้วนะครับเรียบร้อย อันนี้ผมเปิดไฟหน้าอยู่นะแล้วก็เพิ่มพร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งนะครับผมอันนี้ไฟหรี่ไฟหน้าไฟเลี้ยววิ่งอันนี้จะเป็นไฟสูง แสงของไฟต่ำนะครับผมไฟหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ก็ตั้งแล้วนะครับ คือมันตั้ง ได้ประมาณนี้ทุกคน มันเป็นขอบสีน้ำเงินเนี่ยมันคือเหมือนกับเขาเรียกอะไรกันแยงอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรคัตออฟปะที่เขาเรียกกันอ่ะคือมันจะไม่แยงรถคันที่วิ่งอยู่ข้างหน้าเราหรือว่ารถที่สวนทางเรามานะครับผมมันมีการแยงในตัวนี่ครับผมในกล้องมันอาจจะดูแยงๆนะเดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดกล้องก่อน รู้สึกว่ามันจะมัวนิดนึง นี่ครับ ติดมาก็สวยกว่าเดิมเลยแล้วก็ <laughs> อันนี้หลอดน่าจะขาดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนหลอดผมชอบนะไฟเลี้ยววิ่งคันนี้ เดี๋ยวพามาดูไฟสูงแล้วกันแล้วก็มุมคนขับด้วยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมแสงมันจะส่งไกลแค่ไหนผมชอบไฟสูงมันนะตรงที่ว่า มันไม่ได้ส่งขึ้นต้นไม้นะครับ คือมันลาบไปกับถนนเลยนี่มุมนี้ประมาณนี้เลยมุมกล้อง GoPro ก็คือมุมมันกว้างนะครับมันอาจจะดูไกลแต่สลับสายตานี่อยู่ประมาณ3 เมตร 4 เมตรได้นะครับ นี่ดูดิมันไปตรงกลางอย่างเดียวอะเห็นไหม แต่มันสามารถตั้งขึ้นได้อีกนะครับอันนี้มุมมือหมุนง่ายๆเลยแต่ว่าจะต้องมุดรถใต้ท้องรถ ลงไปหมุนนะครับ นี่ครับเป็นไง อันนี้คือผมไม่ได้ต่อไฟ ข้างนี้ด้วยนะข้างหมวกตรงเนี้ยเนี่ยที่เปิดไฟเลี้ยว ถ้าว่าต่อด้วยนะเวลายกไฟทีเนี่ยมันก็จะสว่างเป็นสีขาวเห็นไหม บอกได้เลยว่าโหใคร เปิดไฟสูงค้างไว้นะโดนตบทีเดียวนะเรียบร้อยเลย นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับมุมคนขับ อันนี้มุมรถจอดนะถ้าเราวิ่งงานน่าจะเห็นได้ชัดวันนี้จะได้รู้ว่าข้างไหนมันต่ำเกินข้างไหนมันสูงเกินข้างไหนมันแยงเกินแต่ว่ามันไม่แยงหรอกเพราะมันมีเส้น cut off อยู่นะครับ <coughs> กันแยง เดี๋ยวผมจะลองเปิดสปอตไลท์ข้างหน้าสีขาวอีกทีเวลาวิ่งแบบกลาง นี่ดูดิอันนี้จะแยงนะเนี่ย เอาไว้เวลาแบบวิ่งบนเขานะครับนี่ แต่ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ให้มันช่วย โอ้โหใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวนะ ผมจะเปิดไฟสีฟ้า อันนี้ยังอยู่ไหมเนาะโอ้ยังติดอยู่ ดูดิไฟรอบคันคิดถึงเหลือเกิน ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ไฟหรี่ เหมือนได้พอเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเหมือนได้รถใหม่เลยหน้าใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเก่ามันก็มีเหลืองข้างนะครับขาวข้าง นี่สตาร์ทรถปั่นไฟไปด้วย สวยเลยเป็นไงดูดิ เฮ้ยอย่างเท่ เหมือนรถใหม่จริงๆอะไฟมันคล้ายๆกับของดูเมเตอร์เลยนะใครสนใจนะครับไฟที่ผมใส่แบบนี้นะ สามารถทักไปที่ เพจFacebook พ่อฉันเป็นชาวนาได้เลยนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าที่ผมเข้าไปเห็นในเฟซเขานะครับใส่ทั้ง UD Volvo ซีรีส์ 7 ซีรีส์ 5เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกๆเลยแล้วก็มี ไม่แน่ใจว่าเขามีของ360หรือเปล่านะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะทุกคน ไฟสูงมันสามารถตั้งได้อีกนะเดี๋ยวผมค่อยจะตั้งเพิ่มนี่เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับผม ดีกว่าของเดิมแน่นอน เวลาวิ่งงานเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ของข้างล่างเลยนะครับนี่สวยกับไฟสีฟ้าไปด้วย สวยเลยทีนี้ นี่ครับผม นานๆทีครับได้เวลากลับมาบ้านนะครับ ได้มาเสริมหล่อ คู่หูเล็กๆน้อยๆแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่ที่ให้ไฟมาติดด้วยนะครับผม ที่ทำให้ผมได้เจออะไรแต่งอีกอันนึง ชอบใส่แล้วแบบพ่อตาผมยังถูกใจเลย ว่ามันดีกว่าเดิมมันเป็นโคมไฟที่เขาอยากได้มานานแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนมันหาซื้อยากนะครับ นี่ครับ ราคาอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปทักถามกันได้นะครับผมที่เฟซพี่เขาเลยนะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผม ที่ถ้าวิ่งงานไปเจอว่าโคตรนะผมว่า บางคนมีงงอ่ะถ้าไม่ได้เห็นคลิปว่าเฮ้ย ใส่ไฟอะไรมาคิดว่าไม่ใช่ซีรีส์นะแต่งรถแต่งอ่ะส่วนมากซีรีส์แต่งแล้วใส่ไฟเนี่ยมันมีน้อยไงแถวสายใต้นะครับน่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับผมคันแรกๆหรือเปล่า ประมาณนี้เลยนะทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวดับรถนะครับ แล้วก็ รอวิ่งงานครับผมว่าเวลาวิ่งเวลาอะไรเนี่ยมันจะไฟมันจะกำลังพอดีกำลังพอดีไหมนะครับแล้วก็ ไม่ได้จับมันไม่ได้มาจับคันนี้นานแล้ว ตอนวิ่งงานอาจจะเห็นได้ชัดที่สุดว่ามันพอดีหรือเปล่าต้องตั้งตรงไหนอะไรยังไงนะครับมีไฟสูงอีกทีอู้แค่นี้ก็ได้แล้วนั่นเนี่ย เอาไว้วิ่งเขาลงขึ้นเขาลงเขาเนี่ยพุ่งไปเลยข้างหน้าเลยไม่ได้ขึ้นต้นไม้เลยเห็นไหม แล้วบวกกับไฟข้างซ้ายข้างขวาผมนะครับที่ยังไม่ต่อเวลายึดไฟทีนะเห็นสว่างโล่เลยทีเนี้ยผีวิ่งมาบอกเลย ประมาณนี้ครับผม ผมชอบไฟหรี่มันวิ่งอยู่ อ๋อในกล้องมองไม่เห็น ไปปิดระดับรถครับผมนี่มืดแล้วก็ใส่ง่ายๆนะครับผมใส่อยู่ประมาณ ไม่เกิน ทำกับพ่อด้วยนะครับถ้าใส่จริงๆแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยก็อยู่ประมาณ2ไม่เกิน2ชั่วโมงนะประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับการต่อไฟอะไรไฟมันก็ง่ายนะครับไม่ได้ยากเลย นี่ครับผม เตรียมหาซีรีส์แล้ว รอวิ่งงานอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ วันที่11 11นะครับเขาบอกว่า อาจจะไม่ได้จ่ายงาน น่าจะเป็นวันอังคารอีกทีครับผม ลงบ้านมารอบนี้ก็ขอหวดงานสัก3เที่ยว4เที่ยวแล้วกันเนาะ อยากได้ตังค์ไม่ใช่อะไร ได้กลับมาอยู่กับลูกกับเมียนะครับคืนนี้ก็นอนพักผ่อนครับผมโอเคครับเจอ กันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับใครที่คิดถึงผมทางช่อง YouTube นะครับ ผมก็ได้ซื้อแบตกล้อง GoPro มาแล้วแต่อาจจะมีปัญหานิดหน่อย เวลาเครื่องมันค่อนข้างที่จะร้อนเร็วนะครับแต่เวลาผมวิ่งงานเนี่ยผมก็จะพยายามถ่ายมุมคนขับให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ ใครคิดถึงนะครับรอชมคลิปหน้าได้เลยสำหรับคลิปนี้เรื่องไฟนะครับสนใจอย่าลืมทักเฟซพี่เขาได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายรอติดตามซีรีส์คันนี้ได้เลยครับผมมีอะไรมาให้เห็นทุกคลิปแน่นอน สำหรับแต่งรถนะ โอเคครับผม